ทางเก็บกู้
ฮะ
รวมทางมาเก็บเหล็กแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube นะครับผมอยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทยครับ
เก็บล้อเหล็กครับ
ฮะ
เก็บล้อเหล็ก
<laughs> จิมมี่มาทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อนี่แหละมาเก็บกู้นี่แหละ
เป็นอ่าอุบัติเหตุนะครับ สิบแปด ล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ หลุดโค้งนะครับอือคนขับไปพี่มิมถามต้องถามพี่มิมพี่มิมรู้พี่มิมมาก่อน คนขับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ขับปลอดภัย
ปลอดภัยไหมโหน้ำมันหึงเลยครับหืคือหงายท้องเลยครับ น้ำมันหยดเลยอะตอนนี้ก็รอเก็บกู้ครับ รอรถเครนมา ตอนนี้ช่างกำลังแกะ ตกหลุมนี้เหรอ โอ้น่าจะมาแบบ อันนี้เลยเนาะ นี่เริ่มหลุดตั้งแต่นี่เนาะโอ้คนขับปลอดภัยดีครับ
แค่นี้ไอ้ร้านรับผิดชอบอีก
ก็เดินทางก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นละหานทรายไปบ้านกวดนะครับ ช่วงจังหวะโค้งนะครับ อู้เบาๆเบาๆตอนนี้ก็ถ้ามาเส้นนู้นก็จะโค้งแรกครับ ตรงนี้โค้งค่อนข้างเยอะนะครับผมเบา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 โค้งครับมาตู้หลุดเลยอะน่าจะแรงเหวี่ยงของหางนะครับก็ขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็กำลังจะปีใหม่ละก็สัญจรเยอะครับหงายท้องเลยอ่ะอือหือเดี๋ยวพาไปดูร่องรอยนะครับว่าหลุดมาไง น่าจะเริ่มหลุดตั้งแต่นี้แหละพอตรงนี้มันเป็นโค้งแบบโค้งลึกมากครับ เป็นโค้งแบบเกือบหักศอกอะ เบาเบาเบา เบา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังโบกรถนะครับ กูน่าจะหลุดมาตั้งแต่นี่เลยนะ รอยหลุดเลยนะ พาไปดูรอยยางหน่อยครับ เบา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  เบาเบา โอ้รอยหลุดครับเนี่ยมันเป็นโค้งลึกมาเลยนะครับผม ก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ใครที่สัญจรเส้นนี้ถ้าตรงไปนี่ก็เป็นอ่าไปละหานทรายนะครับ เนี่ยโค้งเริ่มโค้งมาเลยครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะพาเดินมากันตรงนี้แต่มันจะมีรอยยางอยู่ประมาณช่วงนี้แหละเป็นโค้งลัดนะครับดู มันก็เริ่มจากโค้งนี่เลยครับ มาปุ๊บ เบาเบาเบาเราก็ต้องช่วยเขาโบกรถด้วยนะ เนี่ยมันเริ่มโค้งมานี่เลย เบาเบาเด้อเพ่ เนี่ยมันเป็นโค้งลึกมากครับ ถ้าคนไม่เคยมานี่ ก็จะแบบอันนี้เลยหลุดเลยครับ ถ้าใครมาจากเส้นละหานทรายจะเป็นโค้งแรกก่อนถึงหนองหนองไม้งามนะทุกคน นี่นี่รอยครับ น่าจะเริ่มรอยตั้งแต่นี่แหละ เบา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 เด้อลูกเป้เบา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  นี่หน้ารอยหลุดมานี่ครับ น่าจะไปถึงช่วงนั้นน่าจะเอาไม่อยู่ ก็เลยพลิกคว่ำเลย โหดีนะครับคนขับปลอดภัยครับ คนขับปลอดภัยดี ตู้หลุดเลยครับหลุดออกจากหางเลย นี่ตู้น่าจะหลุดแผ่ไปนี่แหละดีนะเกือบโดนเสาไฟครับตู้อะ
ปรับแนะนำเลย
รายงานข่าวจากมิมลอลิก
รายงานข่าวสดครับ กำลังเจรจากับป้าช่วยอยู่ทำสระ
ทำไม ฮะ โอ้มา
รายงาน
มาเนี่ยพร้อมกับมาหางานพร้อมบอก
รายงานพร้อมเลย
โอ้
ต้องไปคุยกับป้าช่วยที่บ้านแล้ว
ดีนะตู้เกือบโดนเสาไฟเนาะ
อืม
เสียดนิดเดียวเองอะ
จะถึงเสาไฟมันเป็นเรื่อง
เออเป็นเรื่องเลย รถอ้อยมาแล้วครับ สินสมบูรณ์ ตอนนี้เราก็รายงานข่าวแบบสดๆร้อนๆครับ รถก็เริ่มทยอยกลับจากกรุงเทพแล้วครับวันนี้ รถค่อนข้างเยอะมากครับ
ปรับครูหรอ
ก็ใครขับรถก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับผม เกิดอุบัติเหตุตอนนี้ เสมิมไปเอารถไปโคมาเออเนี่ยมายกนี่ออกเนี่ย
เอ๊ะ นี่ป้าช่วยไม่มีงานทำ เราไปโคมายกก็ไม่เคยมีงานทำ อ่ะขึ้นมาแล้วนี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปโอเคครับเราไปเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ